ครับคุยเฟื่องเรื่องภาษา Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้จะนำเสนอคำว่าปิดนะครับคำที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า to shut แล้วก็ to close นะฮะ ในกรณีส่วนใหญ่นะครับกริยาสองคำนี้เราใช้แทนกันได้นะครับ คือไม่ว่าจะพูดว่า to shut the eyes to close the eyes นะครับได้ทั้งสองคำนะครับ หรือจะใช้ในความหมายการปิดประตูหน้าต่างนะครับ เช่นบอกว่า please shut the door, please shut the window ก็สามารถใช้คำว่า to close the door หรือว่า close the window ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ คำว่า shut นี้เป็นคำที่ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ได้ใช้ในความหมายนัยยะเปรียบเทียบใด ๆ นะครับ ซึ่งจะต่างกับ close นะครับ ซึ่งจะนำไปใช้ในสำนวนได้หลายอย่างนะครับ ในกรณีที่ความหมายตรงไปตรงมา เช่นบอกว่า he's shutting his shop ก็คือปิดร้านนะครับ ก็เป็นการ ล็อกประตูหน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะหยุดนะครับ ที่จะไม่ขายละในวันนั้นนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่า he's closing his shop ในความหมายว่า เลิกขายนะครับ วันนั้นเลิกขายแต่อาจจะยังไม่ล็อกประตูก็ได้ แต่ ปิดละวันนี้ไม่ประกอบกิจการต่อแล้วนะครับ หรือ ถ้าเราบอกว่า เราปิดร้านนะครับพักเที่ยงนะฮะเอาว่าถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ คือพักเที่ยงนี่ก็คือร้านอาหารอาจจะขึ้นป้ายว่า close for lunch นะฮะก็คือเจ้าของอาจจะ ปิดพักเที่ยง พักผ่อนหรืออาจจะทานข้าวนะครับ แต่ก็ประตูร้านอาจจะยังไม่ได้ปิดนะครับ แต่ว่าหยุดขายชั่วคราวนะครับ อาจจะมีลูกค้ายังนั่งอยู่สองสามคนที่ยังรับประทานไม่เสร็จก่อนจะปิด อย่างนี้ก็จะใช้ ป้ายแขวนนะครับว่า close for lunch นะครับ ทีนี้มาดูป้ายนะครับ อาจจะใช้กรณีปิดถนนก็ใช้คำว่า close for repairs นะฮะ This road is closed for repairs ก็หมายความว่าปิดเพื่อซ่อมนะครับ ปิดไม่ให้ คน ผ่านเข้าไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปิดขนาดว่า โดยสิ้นเชิงนะครับ ผู้รับเหมาหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ที่ต้องเข้าไป ซ่อมแซมหรือเข้าไปก่อสร้างนะครับ ก็อาจจะยังเข้าไปได้นะครับ ลักษณะนี้เป็นต้น นอกจากนั้น อาคารบ้านเรือนหรือสถานที่บางพื้นที่นะครับ นะฮะ อาจจะเป็นพื้นที่ที่หวงห้ามที่เรียกว่าเป็น restrict area ในสนามบินนะครับ อาจจะเปิดประตูไม่ได้กั้นไว้อย่างแข็งแรง แต่ก็ขึ้นป้ายนะครับว่า close to strangers นะฮะก็คือคนแปลกหน้า ไม่ให้เข้านะครับ หรือบางครั้งอาจจะใช้ความหมายที่ลักษณะเดียวกันนะครับ อาจจะใช้คำว่า staff only นะครับทำนองนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นอาจจะเป็นการที่สถาบันมหาวิทยาลัยนะครับ ปิดในช่วงฤดูร้อน อาจจะใช้ The university has closed for the summer vacation นะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ปิด 3 เดือนอย่างนี้นะฮะ ก็ใช้คำว่า the museum will close for 3 months นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับนอกจากนั้นคำว่า close นะครับ ยังใช้ในความหมายของการปิด ปาฐกถา ปิดการประชุมนะครับ หรือปิด เรื่องของการ อภิปรายต่างๆนะครับ เราก็ใช้คำว่า close นะครับ เราจะไม่ใช้คำว่า shut นะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น the discussion has closed นะฮะ ก็คือแปลว่าการ อภิปรายยุติ หรือว่า ในกรณีที่ประธานในที่ประชุมได้ประกาศปิดประชุมไปแล้วนะครับ ก็เช่นประโยคที่ว่า the chairman has declared the conference closed นะฮะ ตรงนี้ close มี ed นะครับ นอกจากจะความหมายที่กล่าวมาแล้วนะครับ ยังใช้กับ ดอกไม้นะครับ flower นะฮะ ที่ดอกไม้หุบนะครับ เช่นประโยคที่บอกว่า these flowers close very early in the evening นะฮะ ดอกไม้ เหล่านี้ตอนเย็นนะครับจะหุบเร็วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ได้พูดมาแล้วนะครับว่า คำว่า to shut มักจะเป็นการใช้ในความหมายที่ปิดทางกายภาพปิดให้เห็นจริงๆจังๆนะครับ แต่มีอีกนิดนึงนะฮะว่าถ้าเกิดมีบุพบท up มาประกอบเนี่ยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นการเน้นนะครับเน้น ให้หนักแน่นขึ้นว่าปิดสนิทปิดอย่างแข็งแรงนะปิดอย่าง ทุกบานทำนองนี้นะฮะลองดูประโยคสองประโยคนี้นะครับ เช่นบอกว่า he shuts up shop for night นะฮะ ก็แปลว่า ก็จะเข้านอนเพราะฉะนั้นการปิดประตูหน้าต่างเนี่ยต้องปิดหมดทุกบานนะครับ เราจึงเพิ่มคำว่า up เข้าไปนะครับเพื่อจะเข้าไปนอน หรืออีกประโยคนึงที่บอกว่า they have shut up the house before going abroad ก็คือจะไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการปิดหน้าต่างต้องปิดประตูลงกลอนทุกบานนะปิดกันด้วยความ ปลอดภัยทำนองนี้นะฮะนั้นก็แค่ใส่คำว่า up เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าท่านเคยได้ยินการสนทนาโดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่มีการโต้เถียงทะเลาะอะไรกันนะฮะก็จะเป็น shut up ในความหมายว่าหุบปากนะฮะเป็นความหมายที่ค่อนข้างจะมีความก้าวร้าวนะครับในบรรยากาศที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูประโยคนะครับ ที่ใช้คำว่า to shut to close นะฮะกับบุพบทนะฮะก็จะทำให้ความหมายเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทีนี้ถ้า การใช้อาจจะมีความสับสนอยู่บ้างนะครับ ลองดูประโยคนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ว่าถ้าปิดทุกบานนะครับ ปิดร้านปิดประตูทุกบานนะครับ ก็คือ to shut up shop อันนี้ ก็เมื่อกี้พูดมาแล้ว ทีนี้พอใช้คำว่า down นะฮะ to shut down the factory นะครับ หรือ to close down the factory นะครับ ความหมายตรงนี้ไม่ได้แปลว่าปิด ในลักษณะปิดประตูหน้าต่างนะครับ แต่มีความหมายว่า หยุดกิจการของโรงงานนะครับ shut down นะครับ ส่วนหน้าต่างประตูอาจจะไม่ปิดก็ได้ แต่ว่าในการดำเนินการธุรกิจนี้ปิดนะครับ ส่วนคำว่า to close down อีกความหมายหนึ่งก็คือปิดรายการนะครับ ปิดรายการ วิทยุ ปิดรายการโทรทัศน์นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ว่า close down the television program ก็ได้นะครับ ครับก็เป็นหลักๆนะครับที่เล่าให้ฟังนะครับว่าเราใช้ shut กับ close อย่างไรนะฮะทีนี้มาพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วน ที่ใช้คำว่าปิดเนี่ย ที่ใช้กับอวัยวะต่างๆนะครับ เป็นต้นว่าปิดตา ปิดปาก ในภาษาอังกฤษก็มีคำเฉพาะนะครับ ซึ่งควรจะรู้ไว้ เช่นปิดตาในการที่เอาผ้าเนี่ยมาผูกตานะครับก็เรียกว่า to blind fold นะครับ คำนี้สามารถใช้ได้ทั้งเป็นคุณศัพท์และเป็นวิเศษนะครับ เป็นทั้ง adjective แล้วก็ adverb ได้นะครับ เช่นประโยคที่บอกว่า he had to go into the room นะ blindfold เขาต้องเข้าไปในห้องนะครับ โดยจะต้องเอาผ้าเนี่ยผูกตาไปด้วย ส่วนปิดปากก็มีหลายคำนะครับ เช่นคำว่า to muzzle นะฮะ M U Z C L E นะครับ ไอ้ตรงนี้ to muzzle ก็มาจากคำนามที่แปลว่าตะกร้อนะครับ ที่สวมปากสัตว์นะฮะ คำกริยา to muzzle เมื่อใช้กับคนก็มีความหมายเป็น คำสำนวนนะฮะหมายถึงห้ามไม่ให้พูดนะครับ ยกตัวอย่างประโยค เช่นบอกว่า the press should not be muzzled in a democratic country นะฮะก็คือว่า ในประเทศ ประชาธิปไตยนะครับ should not be muzzled นะฮะก็คือไม่ควรให้มีการปิดปาก press ก็คือหนังสือพิมพ์นะครับ นอกจากนี้ยังมีคำนึงฮะคำว่า hush H U S H นะครับซึ่ง แปลตรงๆก็แปลว่า ให้สงบปากสงบปากสงบคำนะฮะเมื่อใช้กับคนก็ใช้คำว่า to hush เฉยๆแต่เมื่อเราใช้กับเรื่องราวต่างๆนะฮะก็มักจะมีใช้คำบุพบท up มาประกอบเช่น ใช้คำว่า to hush up นะประโยคก็ยกตัวอย่างเช่นว่า she did her best to hush up the scandal นะฮะก็บอกว่า เธอพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับที่จะปกปิดเรื่องราวฉาวโฉ่นะครับ scandal นะครับเป็นคำที่ใช้กันบ่อยนะครับในกรณีที่มีเรื่องโจทย์ขานในเรื่องที่ไม่ดีนะครับตรงนี้เรียกว่าเป็น scandal นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เราเอาเงินไปปิดปากใครนะครับตรงนี้ก็ใช้คำง่ายๆนะฮะจำไปใช้ได้ก็คือคำว่า hush money นะครับ ส่วนคำสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังก็คือคำว่า to gag นะฮะ G A G gag นะฮะแปลว่าอุดปากนะฮะหมายถึงว่าเอาอะไรยัดปากเวลาโจรเข้าไปปล้นก็เอาไอ้ผ้าจุกปากไว้ไม่ให้พูดหรือเอามะนาวยัดปากเข้าไปนะครับ คำว่า gag กับคำว่า to muzzle เมื่อกี้ก็ใช้ ในความหมาย เหมือนกันนะครับเช่นมาใช้คำว่า you can never gag หรือ you can never hush the press นะฮะอย่างนี้เป็นต้นก็คือว่าเรา ไม่สามารถที่จะไปปิดปากหรืออุดปากหนังสือพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ ง่ายๆนะครับเกี่ยวกับคำว่า shut close นะฮะท่านจะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าเวลาเราเห็นป้าย แขวนไว้ตามร้านหรือตามธนาคารนะฮะ เมื่อร้านเหล่านั้นเปิดทำการนะครับเขาจะใช้ open นะฮะซึ่งไม่มี ed เติมท้ายนะครับ แต่ถ้าเป็น close นะฮะ เราจะเห็นว่าสะกดว่า C L O S E D เสมอนะครับ ถ้าท่านที่ไม่เคยสังเกตลองไปสังเกตดูนะครับว่าการเขียนเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพบกับเรื่องราวของ คำศัพท์และเรื่องราวของคำต่างๆได้ในคลิปคุยเฟื่องเรื่องภาษาตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ โชคดีและสวัสดีครับ